ฉายาของคณะรัฐมนตรีใหม่แล้วนะครับ แม้จะยังไม่โปรดเกล้าก็ตามนะครับ มีอยู่สองชื่อ ชื่อหนึ่งผมไม่ได้ตั้งเองนะครับ ชื่อว่าคอรมอหนูผีครับ พอเห็นโพยแล้วคอรมอหนูผี ถูกใจตบมือครับ ก็ดูแต่ละคนสิแม้แต่คนนอกนะครับ ก็มีประวัติเน่าโฉมาจากแบงก์กรุงไทยนะครับ แล้วจะมาบอกว่าเป็นคนยุคใหม่ แล้วก็ลึกๆเนี่ยได้ข่าวว่าก็สนิทกับคุณหญิงอ้อยกันแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอตั้งชื่อนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเห็นด้วยโปรดตบมือเชียร์ด้วยนะครับคอรมอกัญชาผสมแป้งครับ และผมบอกว่าถ้าเป็นกัญชาผสมแป้งไม่ใช่กัญชาเพียวๆนะ เพื่อไทยไม่ปล่อยไว้แน่ๆครับ มันจะต้องมายื่นเหมือนกับที่เศรษฐาโดนยื่นใช่หรือเปล่า ก็คือไม่ซื่อสัตย์นะครับ ตั้งครม.ที่ ผิดปกตินะครับ พี่น้องครับ การที่ พิชิตชื่นบานน่ะโดนน่ะ เขาติดคุกไปแล้ว เขาออกจากโทษออกไปแล้ว แล้วก็เป็นคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษา ไม่ใช่คำพิพากษาด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าผิดโน่นผิดนี่เป็นแค่ละเมิดอำนาจศาลนะครับ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ว่าเป็นคดีลักษณะไหน มันไม่ใช่ตีชิงวิ่งราวตีหัว